เกิดมาก็เพิ่งได้เคยไปเซ็นลายเซ็นที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยแหละ งานเจรจาความร่วมมือเรียนต่อจีนที่มีมากกว่า 42 มหาวิทยาลัยจีน และเข้าร่วมมากกว่า 33 ประเทศ ข่าวดีคืองานเนี้ยสพฐและสถาบันการศึกษาไทยไปเข้าร่วมด้วย นี่กำลังขึ้นพูดอยู่เลย งานนี้เกมได้รับเชิญไปจากหมาลี่ชาไทยแลนด์นะครับ ในงานนี้สพฐและหน่วยงานรัฐของเราไปด้วยหมายความว่าจะมีทุนไปหาโรงเรียนต่างๆ และมหาวิทยาลัยต่างๆ มากขึ้น ถ้าเจรจาสำเร็จอ่ะก็อาจจะมีมหาวิทยาลัยเพิ่มขึ้นได้มากถึงขนาดนี้เลยนะ แน่นอนว่าถ้าใครใจร้อนแล้วก็ติดต่อหมาลี่ชาไทยแลนด์ไปก่อนได้เลยอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อเนี่ยภาพประกอบ คุยกันจบวันแล้วอ่ะเขาก็แห่มาถ่ายพาโนรามาที่แบบไงถ่ายพาโน
พาโนแบบใดพาโนแบบ1 กิโลเมตรมีอยู่จริง
บอกเลยงานนี้เตรียมรอทุนจีนใหม่ๆ รวมถึงมหาวิทยาลัยใหม่ๆ ทั้งจากทางหมาลี่ชาไทยแลนด์แล้วก็หน่วยงานรัฐในไทยได้เลยนะ